กสิกเกษตรเนี่ยเราจะเห็นถ้าเราไปติดตามงานของในหลวงรัชกาลที่9นี่พระองค์ท่านไม่เรียกเกษตรกรรมเกษตรกรนะถ้าเราไปดูนะ ท่านเรียกว่ากสิกรกสิกรรม ครับกสิเนี่ยมันแปลว่าไถหว่าน มันแสดงถึงเรื่องการพึ่งตนเองพึ่งธรรมชาติไม่ทำลายนะเคารพ นบนอบต่อธรรมชาติกสิเนี่ยครับ แปลว่าไถหว่าน โบราณเนี่ยใช้คำว่ากสิกรรมในหลวงรัชกาลที่ท่านก็ใช้กสิกรรมแต่ว่าท่านแหลมคมมากเรื่องพวกนี้นะครับ คนโบราณเนี่ยเราเรียกกสิกรรม กสิกรเนี่ยมาดูโบราณก่อน รุ่นเราคงทันเนอะสมัยก่อนเขามีทำขวัญควายใช่ไหมครับ ก่อนทำนานี่มันต้อง ไหว้พระแม่โพธิ์ศพก่อนนะ พระไหว้พระแม่ธรณีสมัยก่อนจะเอาข้าวมาตีที่พื้นนี่มันต้องไหว้นะมีพิธีนะ เขาบอกพระแม่ธรณีนะว่าจะขอย้ายพระแม่ธรณีออกไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะอัญเชิญให้กลับมาเพราะเดี๋ยวจะมาฟาดข้าวใส่พระแม่ธรณีคนสมัยก่อนเขาจึงมีพิธีการเกี่ยวเรื่องการเคารพ ธรรมชาติเนาะ ไม่รังแกธรรมชาติเนาะจะมีพิธีกรรมเนาะใช่ไหมเรื่องลอยกระทงเรื่อง เนี่ยเราจะดู ดินนี่เราเรียกว่าอะไรดิน น้ำเรียกว่าอะไรครับนะตามเนี้ย ฝนเรียกว่าอะไรครับ ข้าวเรียกว่าอะไรครับ ต้นไม้มีอะไรมีลุกกเทวดา คือคนโบราณนี่เขาเคารพใช่ไหมครับ เรียกแม่หมดเลยลุงทองเหมาะแจ่มแจ้งเครือข่ายเราที่ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เนี่ย เรียกว่าทุกวันนี้ลูก โดยเฉพาะชาวนาเนี่ยเป็นลูกกำพร้า เกษตรกรเนี่ยเป็นลูกกำพร้า ให้ผมฟังทีแรกฟังลุงทองเหมาะพูดเอ๊ะทำไมลุงทองเหมาะว่าชาวนาเกษตรกรเนี่ยเป็นลูกกำพร้า ก็ฆ่าแม่หมดครับ อยากได้ผลผลิตสูงๆก็เอาเคมีใส่ลงไปเอายาฆ่าหญ้าใส่ไปฆ่าแม่ธรณีแม่ธรณีป่วย เวลาฝนตก ไอ้เคมีก็ไหลลงมาแม่คงคาป่วย ฉีดพ่นยาแม่พระพายป่วย โอ้ เห็นภาพเลยครับใช่จริงๆชาวนาเกษตรกรทุกวันนี้มันเป็นลูกกำพร้า มันเนรคุณมันฆ่าแม่ครับ เนี่ยเพราะไอ้ละอารามที่อยากได้ผลผลิตสูงๆไม่สนใจก็ฆ่าแม่เลย ครับลุงทองบอกว่าเราเป็นพวกเนรคุณเราฆ่าแม่ครับเป็นลูกกำพร้า ครับสมัยก่อนเนี่ยรุ่นเราบางคนจะทันนะถ้าเคยทำนาเนี่ย ชาวนาสมัยก่อนเขาถือว่าควายเนี่ยเป็นสมาชิกในครอบครัวนะ สมัยก่อนเขาจึงไม่เอา เขาไม่ฆ่าควายนะ ไม่เอาควายไปขายนะ เลี้ยงจนมันตายครับ แล้วเวลาควายตายก็เหมือนมีพิธีเอาพระมาสวด ก็เหมือนสมาชิกในบ้านเสียชีวิตคนโบราณก็ถือควายแล้วมันเป็นสมาชิกในบ้านนะ และยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเราเลยเอาควายมาเป็นการค้าสมัยก่อนเพราะถือว่าควายมีพระคุณเนาะ ครับเนี่ยเพราะอาศัยควายนี่เราจึงได้มาไถนาทำนาเนาะทำสวนทำไร่นะสมัยก่อน นะครับไหว้ควายเนี่ยเอา ทีนี้มันมาเปลี่ยนเกษตรเนี่ย ฐานรากเนี่ยมันมาจากคำว่า agriculture แล้วมาเปลี่ยนมากคือในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่3เปลี่ยนแปลงเกษตรบ้านเราเนี่ยตามฝรั่งคือเป็นเกษตรเชิงเดี่ยว ในยุคนั้นเนี่ยกสิจึงถูกเปลี่ยนเป็นเกษตร มาจากภาษาอังกฤษว่า agriculture ก็เป็นแนวคิดของระบบทุนนิยมตะวันตกอ่ะ บอกให้เรามาปลูกพืชเชิงเดี่ยว เพื่อรวยไงเพื่อทำเงินใช่ไหม เกษตรก็เลยมาประสานกับทุนนิยมเกิดจากทุนนิยม พืชเชิงเดี่ยวใส่อะไรลงไปก็ได้ขอให้มันได้ผลผลิตสูงสุด เนี่ย เกษตรมันจึงแปลว่ารวยไหมบางทีพระเนี่ยเราเอาลูกไปผูกดวงกับพระที่วัดบางทีพระก็บอกว่าดูดวงลูกเราแล้วแบบ ตกฟาก โยมโชคดีลูกโยมตกฟากดวงเกษตรรวย มันมารากศัพท์จาก ของฝรั่งคือ agriculture เริ่มเปลี่ยนแปลงคำจากเกษตรมาเปลี่ยนแปลงในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่3ครับถูกเปลี่ยนจากเกษตรเป็นเกษตรเปลี่ยนจากไปผลิตหลากหลายมาเป็นเชิงเดี่ยวครับ กสิกับเกษตรเนี่ยเราจะเห็นถ้าเราไปติดตามงานของในหลวงรัชกาลที่9นี่พระองค์ท่านไม่เรียกเกษตรกรรมเกษตรกรนะถ้าเราไปดูนะ ท่านเรียกว่ากสิกรกสิกรรมกสิเนี่ยมันแปลว่าไถหวาน มันแสดงถึงเรื่องการพึ่งตนเองพึ่งธรรมชาติไม่ทำลายนะเคารพ นบนอบต่อธรรมชาติกสิเนี่ยครับ แปลว่าไถหวาน โบราณเนี่ยใช้คำว่ากสิกรรมในหลวงรัชกาลที่ท่านก็ใช้กสิกรรมแต่ว่าท่านแหลมคมมากเรื่องพวกนี้นะครับ คนโบราณเนี่ยเราเรียกกสิกรรม กสิกร